ตอนนี้เป็นประธาน ศูนย์ข้าวชุมชน ศูนย์ข้าวชุมชน เริ่มต้น จากกำนันเลข ทัศนพันธ์เริ่มต้นมาหลายปีแล้ว มา ยุคหลัง กำนันเลข ก็บอกไม่ไหวก็ผมก็เป็นมาประมาณสิบปีได้ ก็กิจกรรมก็ได้ลงสีมาพร้อมพันธุ์ข้าวแล้วก็ กิจกรรมลงสีก็ รับจ้างสีข้าวในชุมชนหรือนกชุมชนเราก็รับหมด แล้วเราก็เคยส่งเสริมให้ชาวบ้านเนี่ยปลูกข้าวหอมมะลิเอาไว้สีกิน คือได้ไม่ต้องไปซื้อเขา ก็มีบ้างที่ทำไม่มีบ้างก็บางปีก็ทำบางปีถ้าได้เวลาก็ทำก็มาสีข้าวก็สีข้าวก็ ให้คนเรามีข้าวกินไม่ต้องไปซื้อเขาลดต้นทุนอยู่ แล้วค่าสีข้าวเนี่ยเกวียนละหนึ่งพันถ้าไม่เอาลำเอาไปก็ ก็สีฟรีไม่ต้องเสียตังค์ถ้าเอาไปเอาลำไป แล้วก็ โบกข้าวเนี่ยเขาก็คิดตันละห้าร้อย ตันละห้าร้อยพร้อมกระสอบ อัดกระสอบให้เสร็จ ก็มีชุมชนที่อื่นก็มามามา ให้ เราสีข้าวอยู่ประจำ ปีหนึ่งก็หลายรายเหมือนกัน เออผมอยู่ตรงกันข้ามเนี่ยก็เห็นอยู่ว่า วันหนึ่งบางทีมาสองรายสามรายบางวันก็ไม่มีบางวันก็ปีหนึ่งก็เป็นสิบตันแล้วครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะสำนักงานเกษตรจังหวัดสุพรรณบุรีร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองสุพรรณบุรีนะคะ ได้มาจัดกิจกรรมอบรม โครงการพัฒนาศักยภาพสินค้าเกษตรปลอดภัยและเกษตรอินทรีย์นะคะ ซึ่งเป็นโครงการของงบกลุ่มจังหวัดนะคะ กิจกรรมในวันนี้นะคะ เป็นกิจกรรมถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับเกษตรกรนะคะ มีวัตถุประสงค์เพื่อให้เกษตรกรนะคะ ได้รับองค์ความรู้และนำไปปรับใช้ในพื้นที่การเกษตรของตนนะคะ ซึ่งเป้าหมายของเกษตรกรในวันนี้ เป็นวิสาหกิจชุมชน ศูนย์ข้าวชุมชน ดอนตาล มีสมาชิกทั้งหมด ยี่สิบห้า รายนะคะ ซึ่งสมาชิกส่วนใหญ่เนี่ยเพาะปลูกข้าวนะคะ วันนี้กิจกรรมที่เรามาอบรมถ่ายทอดความรู้เนี่ยในเรื่องของการทำเกษตรอินทรีย์ โดยที่ไม่ใช้สารเคมี และการทำ พี จี เอส การรับรองแบบมีส่วนร่วม ซึ่งเกษตรกรเนี่ยมีความสนใจที่จะเข้าร่วมระบบมาตรฐานการผลิตแบบ จี เอ พี ซึ่งมีข้อกำหนด แปด ข้อด้วยกัน เกษตรกรมุ่งหวังว่าการอบรมในครั้งนี้จะนำพาไปสู่ การทำเกษตรปลอดภัยในสินค้าของตัวเองได้ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ในส่วนของสถานีพัฒนาที่ดินสุพรรณบุรีนะคะ ก็มาแนะนำความรู้ในเรื่องของการเก็บวิเคราะห์ดิน แล้วก็การปรับปรุงบำรุงดินให้กับวิสาหกิจชุมชน ศูนย์ข้าวชุมชนดอนตาลนะคะ ในส่วนของเนื้อหาที่มาแนะนำแล้วก็มาเพิ่มความรู้ให้มากขึ้นกับกลุ่มสมาชิกนะคะ ก็คือหนึ่งในเรื่องของการตรวจวิเคราะห์ดิน เพราะว่าทางกลุ่มสมาชิกนะคะ ก็มีการทำการเกษตรนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องการของการทำนานะคะ ติดต่อกันมาเป็นระยะเวลา ยี่สิบถึงสามสิบ ปีแล้วนะคะ อาจจะยังขาดในเรื่องของการวิเคราะห์ดินไปบ้าง แล้วก็จะมาเพิ่มในเรื่องของตัวนี้นะคะ ให้สมาชิกเก็บดินไปตรวจนะคะ ก็คือในตรวจในเรื่องของปริมาณธาตุอาหารนะคะ ค่าความเป็นกรดเป็นด่างนะคะ แล้วก็รวมถึง ค่าความเค็มของดินด้วย หากเราตรวจวิเคราะห์ดินแล้ว เราก็จะช่วยยกระดับคุณภาพของดินให้มันมากขึ้นนะคะ พอคุณภาพดินดีขึ้นก็จะส่งผลถึงผลผลิตของกลุ่มเรานะคะ ให้มีปริมาณมากขึ้น แล้วก็มีคุณภาพที่ดีขึ้นนะคะ อ่าแล้วก็นอกจากนี้ยังมาแนะนำในเรื่องของอ่าผลิตภัณฑ์สารเร่งพอดอต่างๆนะคะ จะเป็นในส่วนของสารชีวภาพต่างๆ เพื่อที่จะให้ทางกลุ่มเราได้ลดการใช้สารเคมีลงนะคะ หันมาใช้สารชีวภาพได้มากขึ้น เป็นการลดต้นทุน แล้วก็ดีต่อสุขภาพของผู้ผลิต แล้วก็ผู้บริโภคด้วยนะคะ
และวันนี้ ได้มี เกษตร อำเภอเกษตรจังหวัดพัฒนาที่ดิน มาให้ความรู้ เรื่องการ ลดค่าใช้จ่ายในการผลิตข้าว ใช้สารชีวภาพ แล้วสารไล่แมลง ปุ๋ยบำรุงดิน พืชเป็นยังไงเป็นโรคอะไร แนะนำให้ชาวบ้านรู้ว่า ต้นข้าวแบบนี้คือจักจั่นลงต้นข้าวแบบนี้นอนกอลง นอนบนใบข้าวลงเพี้ยไฟลง ระยะ อายุข้าวเท่านั้น ข้าวจะตั้งท้องต้องใช้ชีวภาพอะไรมั่ง ต่ออะไรมั่งต้องฉีดตอนไหนตอนไหน ให้ประโยชน์แก่ชาวบ้าน แล้วก็พัฒนาที่ดินก็มาถ้าใครสงสัยว่าข้าวได้ไม่ดีอะไรไม่ดี หลังจากเก็บเกี่ยวก็ให้เจาะหน้าดิน ทั่วแปลงลึกประมาณ สามสิบ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเซน ไม่ต้องตากแดดอยู่ในร่มแล้วก็ไปให้พัฒนาที่ดิน ตรวจ ค่าความเป็นกรดเป็นด่าง คุณภาพของดินเป็นยังไง เพื่อ เวลา มาทำ นาครั้งต่อไปชาวนาจะได้ ใช้ สิ่งปรับปรุงดิน ได้ถูกต้อง ไม่มีข้อผิดพลาดจะเพิ่มผลผลิต ให้ชาวไร่ชาวนาชาวนา ได้มากขึ้น และเป็นข้าวที่นำมาซี่บริโภคได้ปลอดสารพิษ ไม่เป็นพิษต่อร่างกายของประชาชนครับ